กดดันเลยกันแล้วโคนาตี้ครับผมสุดท้ายทำจนได้ฮะได้แฟลตไป
เอาว่ะคนนั้นสิ
น็อกดาวน์ลงไปแล้วโนด้าเก็บแฟลตไปนูรินเทรดมาอีกหนึ่งครั้งครับผมตรงนี้นูรินได้เอ็ดดี้ไปเหลือ 2-1 แล้วเป็น
โอ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยคนนั้นสิ1-1โอ้โหเดเทศครับผม
เดย์เทรดเกม
โอ้โห
มิ งเอาจนได้ครับผมตรงนี้สำหรับเดย์เทรดครับผมโอ้โห
ทีมไหนก็ได้เว้ยเชียร์ทั้งคู่เว้ย
ปลดล็อก จนได้ครับผมแล้วก็ลบ
นูรินแก้มือครับผมนูรินแก้มือ
ฝันร้ายของวันนี้ ไปครับ VP ได้ไปต่อครับผมตรงนี้
ใช่ครับผม มาแล้วฮะได้ลุ้นครับเกมสุดท้ายได้ลุ้นมันๆแบบนี้สิ
ได้ครับ
นะ PJS ต้องงั้น ไป โลได้ที่เล่น
ใช่ครับ
ยังไงครับผมเด
ชิว
มา VP มาอุ้ยทิม
เอ้า
อ๋อเล่นได้หลุมนี้ครับ แต่ว่าเปิดเล่นกับเดนะครับมุมนี้ต้องใช้รถกำบังครับผม
อุ้ยวัดเลยนะนี่ไง
นี่วัดเหรอวัดเหรอ
โอ้โหวัดเลยเวโรนิก้าคมกว่าฮะ2 เม็ดน็อกดาวน์เลยครับผมแล้วโนด้าไปได้อินเดโก้ครับผมน็อกดาวน์ลงไปอีกหนึ่งครั้งฮะ
เฮ้ยเอาว่ะทีมไทยมีลุ้นว่ะตอนนี้
นี่ฮะ
บุรีรัมย์กับเดเทตอนนี้ออนไปจัดๆแล้วลูไปโดนทางด้านเกรครับผมน็อกดาวน์ลงไปเอ็ดดี้คอมโบไปโอ้โห
เฮ้ย ช่วยกันลุม สวย วันนี้
แดมบอลเคลียร์ยังไงครับผมซ้ายมีเดขวามี BRU
คือวันนี้ connection กัน2เกมนะตั้งแต่มิรามาแล้วครับ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นแผนแซนด์วิชไส้ไทยแลนด์
เฮ้ย
ผมบอกเลยเป็นไง
โอ้โหหิวนะฮะวันนี้มาจอด
ไทยซ้ายและขวานี่ไง
บุรีรัมย์
มาแล้วครับผมฝาฝั่งของบุรีรัมย์เก็บไปอีกหนึ่งน็อกดาวน์ครับผมยังไงแซนด์วิช
ท่านผู้ชม
อุ้ย แล้วก่อนแมวได้ไหม
ไม่ไหวหรอกมั้งเคลไม่รอดหรอกดูการยิงของก๊อตแมว แล้วมันลำบากในการขึ้นมาเล่นเวอร์ชันไม่สวยครับเคลแล้วโดนกดมาจากโนด้าฉีกมาอีก โอ้โห
นี่ไงเรียบร้อยครับผมสองจังเหรอออกไปก่อนนะตรงนี้เป็นกล่องอีกนะหนึ่งโนด้าไปได้อันเดอร์
เรียบร้อยสองจาง
โอ้โหยิงกันเพลิดเพลินแล้วบุรีรัมย์ขยับเข้ามาจังหวะนี้ก๊อตแม็กกับคนที่สองคนที่เข้ามากักกลางวงอยู่เซ็นเตอร์เลยครับผม
โอ้โหวง อย่างที่ผมบอกแหละพี่บอม
แม่บุรีรัมย์เขาเอาเกมนี้
ว่า
ไม่ต้องลุ้นเกมนี้ครับอันนี้ที่พาเพื่ออรรถรสผมบอกเลยว่าผมมาบุรีรัมย์มาแน่
อ๋อคุณมาฮะ อ๋อ แกล้งอินแกล้งอิน
แกล้งอินไปก่อนให้แบบให้หมิ่นกันไปแล้วพังงาดทีเดียว
แกล้งอิน สุดยอดไปเลยนะจบปุ๊บเพโลแชมป์ช็อกเลย
ต้องงั้น
<laughs> เหลือเชื่อจริงผมนี่ชอบการออกตัวคุณจริงๆนะออกฟาวตลอดเลย
ขอฟาว เอาฮะนูริน มาอีกแล้วจังหวะนี้
ฮิลูเซน
มาเดี๋ยวดูกันของจริงเป็นไงแล้วระเบิดลูกนี้เป็นโมโลทอฟเผาหน้ารถครับ
โอ้ถึงกับพนมมือแล้วนะ
ไม่ต้องพนม
โอ้ภาวนานะก๊อตแมวได้ MYL ครับผม MYL น็อกดาวน์ลงไปตอนนี้เข้าข้อจริงๆครับผมขึ้น scope มาใครอยู่ใน scope คือแตกหมดนะฮะ ฮิรูเซน
ใช่ครับผม หวานเจี๊ยบสโมกวอลมาครับไมตัดโปเดี๋ยวผมแกล้งๆนะนี่ แกงผ้าแกงผ้าเพราะรู้อยู่แล้วไง
แกล้งๆอ่ะ
อุ้ย
ล็อกผลและนี่ไงอีกเล็บครับผมไม่ได้สไปโร่ตัดกันเองแบบนี้ถือว่าเป็นผลดีของไทยแล้วก็แม้ไม่ได้ MYL จนได้เก็บงานไปสแปมอยู่ตรงนี้นูรินเกือบได้เหมือนกันครับผม โอ้โหบาตูรินเกมที่แล้วนี่ทำให้เดเทดเล่นยากขึ้นเยอะนะครับผมเกมนี้สถานการณ์เปลี่ยนครับ
ระเบิดลูกนี้เก็บ VP ออกจากเกมแน่นอนครับผมเปโล
อีกเล็บยังไงหันมาได้ยินเสียงแล้วเกรไปได้บาตูรินจะไปตรงนี้โอ้โหเทกันแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยครับผมแล้วปูชิวเข้ามาแจมตรงนี้บาตูรินออกเกมไปเลยครับผมเก
อุ้ยไม่ออก โอ้จะ
อ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้ก็ทีมไทยเลยครับ
รไปได้ฮิโรเซนมาสเปย์ไปเก็บไปอีกหนึ่งครับเกรจะดึงเพื่อนขึ้นมาได้หรือเปล่าครับตรงนี้
เป็นแค่ทีมเดียวนะท่านผู้ชมครับพี่บอมครับที่ได้ไปไทยทีมเดียว
ใช่ครับ
บุรีรัมย์หรือเดย์ครับ
1 ใน 2 ทีมนี้ได้ไปแน่นอนครับแต่ว่า
ใช่ ก็ต้อง
ถ้าเกิดว่าเป็นเดย์จบที่2อีกหนึ่งครั้งนี่ผมบอกเลยนะว่าคืนนี้ฝันร้าย
ฝันร้าย ฝันร้ายหรือเปล่านะเด
เอาแล้วครับผมบุรีรัมย์เจอกับเดเทครับผม
แล้วแฟดไม่ได้สไปโลครับผม สเปรย์ไปตรงนี้ก๊อตแมวได้เกรไปฮะออกจากงานไป
4-4
เอาว่ะ 4-4ว่ะ
ท่านผู้ชมครับตรงนี้เราใครก็ได้ครับ
ใครก็ได้ครับตรงนี้ รักใครเชียร์ใครก็ส่งกำลังใจเข้ามาในช่องแชทนะฮะบุรีรัมย์หรือเดเทดเป็นอีกหนึ่งทีมจากประเทศไทยที่ได้ไปต่อแน่นอนนะครับผม เอ็ดดี้ฮะ
โอ้โห
เอาว่ะบุรีรัมย์มาเดเว้ยบุรีรัมย์มาเดเว้ย
8 kill กับ 12 kill ครับแต่ต้องบอกเลยว่าทั้ง2ทีมเข้าข้อทั้งคู่นะฮะ
ใช่ครับ แต่วงเนี่ย
กลางวงเป็นบุรีรัมย์ครับ
แต่แค่วงที่7นะตอนนี้ต้องดูวงที่8ว่ากลางวงเป็นใคร ก็เป็นบุรีรัมย์
ได้เล่นครับตรงนี้
แต่บุรีเดเทได้อยู่ดีแต่วงสุดท้ายเนี่ยบุรีรัมย์จะได้เปรียบกว่าบุรีรัมย์ไม่ต้องรีบตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ โอ้โห
เราจะ
มีแค่1ทีมเท่านั้นครับที่ได้ไปต่อในวันนี้ครับแต่ไม่ต้องเสียใจนะทีมที่ไม่ได้ไปในวันนี้พรุ่งนี้ยังมีอีก 5เกมนะครับผม
แชทนัวแน่กูบอกเลยทีมไหนไปแชทนัวแน่
ใช่ครับผม
ทีมไหนก็ได้เว้ยแต่จริงมาทีมไหนก็ได้เว้ย
ก็มาดูกัน
บีบหัวใจเหลือเกินนะตรงนี้
นะ
เดเทรดหรือว่าบุรีรัมย์
ซีนูบเหรอไอสัตว์ SQ ไม่ต้องเข้ารอบมึงพรุ่งนี้เชียร์แม่งตกรอบ
ที่คุณเฟรมทายไว้นะฮะ
ใจรักทั้งของเรารักทั้งหมดนะประเทศไทย
โอ้ เฮ้ยเหมือนคุณโจ๊กจะทายเดเทรดด้วยป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
คุณโจ๊กหรือคุณจ๊อบผมจำไม่ได้
นะฮะ นูริน อ๋อ
คืนมาให้ได้จับ
กราเซียส
ตาดูวะ
เฮ้ยแต่คู่นี้เขาก็คนละทางเหมือนกันนะ
คนละทางเขา
ไม่จ๊อบก็โจ๊กอะฮะรอบนี้แต่เฟรมคือ
ไม่เอาก็ อันนี้
พ่วงไปกับโจ๊กด้วย
ผมพูดก่อนนะแฟนเดเทอย่าโกรธผมนะคือยังไงก็บุรีรัมย์
สุดยอด
เพราะผมทายไว้ไง
ต้องรอดู อ๋อน้องแคทด้วยเหมือนกันน้องแคทไปที่เดทเทรดนะ
ใช่ อ๋อไม่ได้จับคู่เลยนะ ตะกี้ใครทายบุรีรัมย์นะคนหน้าแรกอ่ะ คุณโจ๊กปะ
โจ๊ก
อ่ะ หวังพึ่งบารมีผมอีกแล้ว
<laughs> โอ้โห หลวงปู่เข็มมาเองมั้ยเนี่ย
อ่ะได้ลุ้นกันต่อไปท่านผู้ชมครับรอวงบีบมานะอีก34วินาทีครับ
ได้เล่นวงก้าวแน่นอนครับแบบนี้เพราะว่าทั้งสองทีมไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นในเฟสที่ 8 ครับในเมื่อแต่ละทีมไม่มีการโยน grenade หรือว่ากระชับพื้นที่เข้ามาซึ่งเป็นการตัดสินใจเล่นที่ถูกต้องของทั้งสองทีมนะครับ
ครับผม แหม่ชอบเลย
อีก 20 วินาทีเท่านั้นครับกำลังจะเข้าสู่บทสุดท้ายของ
ไม่มีใครกล้าเปิดจริง แต่ position บุรีรัมย์ได้เปรียบกว่าวะ
เกมนี้ครับทีมเดียวที่ได้ไปต่อครับเดย์เทรดหรือบุรีรัมย์ครับทั้งสองทีมตอนนี้ไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันนะครับผม
คุณบอม
4-4 เท่ากัน
คุณพลาดไปเลยนะผมไม่พลาดแล้ว
ทำไม
เขาบอกให้ผมเงียบ
รอดึงเหรอ
ไม่ให้ผมเงียบ
ได้ผมจัดให้นะตรงนี้
ผมเงียบเลยอ่ะผมเงียบเลยเดี๋ยวหาว่าผมนั่นอ่ะ
นูริน จะได้ไม่เกี่ยวกับโชคลาภหรือว่าเคล็ดอะไรทั้งนั้นนะ
special หน่อย ไม่เกี่ยวผมแล้ว คุณบอมโซโล่อ่ะ
ได้
ตรงนี้
นะฮะ
เอาเลย
ฝากทีมงานข้างล่างด้วยนะครับผมจดค่าแรงเฟรมเกมนี้ผมด้วยนะฮะ ไม่ได้เหรอ
ไม่ก็สบายใจไง
โอเค
เอา
มา และทีมที่เริ่มขยับก่อนเป็นนูรินนะครับผม มาแล้วโดนสเปรย์ไปอ้าวแบบนี้โคนาซี่สเปรย์ไม่ขาดครับผมเท่ากับว่าตำแหน่งของตัวเองเปิดแล้วแต่ว่าต้องระวังทางด้านซ้ายครับ
เฮีย คอนซี่เปิดจุดไอสัตว์ชิบหายแล้ว
ก๊อตแมวยังไงครับผมจากมุมการยืนตรงนี้เนี่ยบุรีรัมย์ขึงพื้นที่ได้ดีกว่าเล็กน้อยครับส่วนเดเทครับอาศัยการยืน formation 4 คนติดกันนั่นเองนะครับผม ดูครับแตกต่างกันนะการยืนของทั้งสองทีม เรียงหน้ากระดานและแบ่งโซนเป็น 4 คนยืนด้วยกันครับ เริ่มปล่อย option กันขึ้นมาครับผม frag grenade ของก๊อตแมวหมดเรียบร้อยครับเอ็ดดี้ไม่มีเช่นเดียวกันครับผมเช่นเดียวกันกับด้านของโมโลทอฟนั่นเองแล้วขึ้นรถมาแบบนี้โอ้โนด้าส่งเวเนติก้าน็อกดาวน์ขึ้นไปก่อน
โอ้ยโนด้าเปิดโนเวเนติก้าไปก่อนจังหวะนี้ยังไง
ขยับเข้ามาแล้วครับผมอีก3คนของบุรีรัมย์ โคนาซี่ยังไม่รีบร้อนนะครับผมเดเทตรงนี้ยังไงจะตัดสินใจดึงหรือเปล่าครับผม แฟดปล่อย flashbang ขึ้นมาก่อนครับ ถ้าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ เดเทจบที่2ผมบอกเลยว่ามีผลกับจิตใจแน่นอนครับ โนดาสเปย์มาตรงนี้แล้วนูรินไปได้ก้อนแมวก่อนครับผมโอ้โหโคนาซี่สเปย์ไม่ขาดครับตรงนี้เหลือ 3-3 เท่ากัน
อ้าวว่า 3-3ว่ะ 3-3
นูรินขึ้นรถมา ทั้งสองทีมมั่นใจพอสมควรครับแต่ว่าโคนาซี่นี่เราเห็นไปแล้ว2ช็อตด้วยกันครับที่สเปรย์เข้าไปแล้วไม่ขาดฮะกอนแมวไม่น่าจะดึงกันขึ้นมาได้ครับวงกระชับขึ้นมาครับ เรียบร้อยฮะเก็บงานปูชิว3-3 ครับ โอ้ก็ได้เลยกันแล้วโคนาซี่ครับผมสุดท้ายทำจนได้ฮะได้แฟลตไป
อ้าวว่ะโคนาซี่
น็อกดาวน์ลงไปแล้วโนด้าเก็บแฟลตไปนูริน trade มาอีกหนึ่งครั้งครับผมตรงนี้นูรินได้เอ็ดดี้ไปเหลือ 2-1 แล้วเป็น
โอ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยโคนาซี่1-1โอ้โหเดเทสครับผม
เดย์เทรดเกมมิ
โอ้โห
งเอาจนได้ครับผมตรงนี้สำหรับเดย์เทรดครับผมโอ้โห
ทีมไหนก็ได้เว้ยเชียร์ทั้งคู่เว้ย
ปลดล็อก จนได้ครับผมแล้วก็ลบ
นูรินแก้มือครับผมนูรินแก้มือ
ฝันร้ายของวันนี้ ได้ในที่สุดครับสำหรับเดย์เทรดนะต้องบอกเลยว่าจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ออกมาเป็นแบบนี้นะแต่ว่ายังไงก็ต้องเชียร์บุรีรัมย์เหมือนกันนะครับผม
ครับผม
ทำได้ดีแล้วทั้ง 2ทีมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเดย์เทรดหรือว่าบุรีรัมย์นะครับผมแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันมีเพียงทีมเดียวเท่านั้นนะ
นูรินแม่งเข้าข้อเฮี้ย
ที่ได้ไปต่อ
ที่จะได้ไปต่อนะฮะ
ใช่ครับผมโอ้โห
เฮ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันใจเย็นน้องชาย
มันเป็น feel ที่แบบพูดไม่อะไรไม่ออกนะต้องมองตรง คือ เดเทดอะอย่างที่พี่บอมบอกแล้วว่าที่อยากให้เป็นแบบนี้เพราะว่าเขาได้ที่2มา 2 เกมแล้ว
พรุ่งนี้ไปเชียร์บุรีรัมย์กันต่อ
แต่บุรีรัมย์ก็ทำได้ดีมากๆในเกมนี้จากการเคลียร์
ใช่
space เข้ามาการ fight เข้ามา
คือต้องบอกเลยว่าแม้กระทั่งผมนั่งอยู่ตรงนี้นะ ผมยังลุ้นตามไปกับน้องๆทั้งสองทีมนะครับผม ไม่ว่าจะออกมาหน้าไหนก็แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปไม่ต้องเสียใจนะสำหรับ
เป็นไงล่ะมึงอาจารย์
ไม่ต้องเสียใจครับ
แฟนๆของบุรีรัมย์พรุ่งนี้ยังมีอีก 5 เกมนะครับผม
เฟรมไม่ที่บุรีรัมย์ไม่ได้เข้าเพราะอาจารย์เฟรมเจิมเว้ย จริงขนาดได้เปรียบขนาดนี้เนี่ย
เอาจนได้ เอาจนได้ครับสำหรับเดย์เทรดฮะ
สุดยอด ยินดีด้วยครับเดทเทดเกมมิ่ง บุรีรัมย์ถ้าเล่นแบบนี้พรุ่งนี้มีโอกาส
เท่ากับว่าวันนี้
อาจารย์เฟรมเงียบเลยครับอาจารย์เฟรมเงียบเลย
น้องแคทเสมอผมละ4เกม น้องแคทแม่นมากนะแม่นมาก ส่วนคุณกับคุณโจ๊ก
ครับ
ไม่ควรไปด้วยกัน
ทำไม
นะฮะแตก
อ๋อ
แต่ว่าถือมาดีแล้วมาดีแล้วนะครับผม
มาดีมาดีมันอย่างเงี้ยที่ผมบอกแหละไทยใครก็ได้
ใช่ใช่
นะก็
เอาจนได้ดีใจด้วยดีใจกับ
สนุกวันนี้สนุกมาก
ใช่ครับดีใจกับน้องๆทีมเดย์เทรดด้วยนะฮะ
ทายไป 2ทีมแล้วเว้ยทายไป 2ทีมแล้วเว้ย
ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่การแข่งขัน 1 เกมที่ได้เข้าไปเล่นต่อยังมีการแข่งขันที่ต้องซัดกันอีกเยอะนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละ
ไม่ผมจำได้ว่าช็อต ผมว่า
มัน
นูรินมันคงแบบกำหมัดอะเพราะว่าช็
อิมแพกมากอ่ะไม่งั้นเนี่ย
มาก
อตที่มันยิงไอเจมอะเหมือนมันยิงก่อนปะวะใช่ปะแต่มันยิงไม่ตาย
ถ้าเกิดว่าปิด
มันยิงจนไอเจมเลือดเหลือนิดนึงอะ
ไทยเลยนะ
ใช่
หลุดทะเลแน่นอนนะครับผม
และไอเจมมันก็สวนชุดเดียวเลย
แต่ต้องบอกเลยหรือว่าต้องยอมรับเลย
ถามกล้องเลยเหรอ
ของจริง
ไม่แต่ว่าเทียน
ชวนครบ16ทีมครับหรือ62ชีวิตครับผู้เล่นที่หาย
อยู่หนึ่งตัวแทนจากประเทศไทยอีก2ทีมที่ยัง
ท่านผู้ชม
มาอีกแล้วครับผม
เรายิงฟรีครับ เฮ้ยแต่ว่าโอดเอ็ดดี้โดนสเปรย์มา
อุ้ยเอ็ดดี้ สเปรย์ไปไม่ได้ครับผมแม่แต่ว่าโนด้ามาเทรดมาโดนิก้าเหลือคนเดียวเหมือนกันนะตรงนี้เท่ากับ
2ไม่ไหว
ผมดูช็อตนี้ไม่ค่อย
ว่า Attack All Round
เคลียร์เพราะว่าขับรถอยู่
รอกินพุงปลาเลยครับแบบนี้
ใช่ฮะเดเทดไม่ไหวหรือเปล่าแล้วบุรีรัมย์จบอันดับที่5ฮะโดยเจม
นี่ไง
เฮ้ยอาจารย์เราว่ะ
โอ้แล้ววงมันบีบหา Attack All Round ช้ากว่าด้วยนะครับ
ยัดโดสวิตแม่ง MVP เว้ยเกมเนี้
จากมุมนี้
เฮ้ยแต่โอดยังอยู่สเนเกอร์อย่าบอกนะว่าเหมือนเดิม
ย
จำได้ไหมเอ่ย
สารเตี้ยนเหรอ
week หนึ่ง week หนึ่งโอด
สารเตี้ยนโมเดล
week หนึ่ง
โอดวิ่งหนึ่งก็ทำแบบนี้เหมือนกันใช่
เป็นอย่างนี้เลย เอาละดิ
นะฮะ โอ้รอดูครับผมเจเยอร์สเปรย์ไปนี่ไงลูได้เวโรดิก้าครับผมแหม่สนใจกันอยู่2ทีมแบบนี้
ระเบิด ไม่ไหว ไม่ไหวฮะเดเทดน่าจะไม่ไหวแล้ว
ต้องระวังนะครับผม
เฮ้ยโอดขึ้นมาแล้ว
ได้สวิตช์ไปก่อนแจงกูลอฟระวังหลังอยู่โอ้แต่ว่าเปิดตัวเร็วไปนิดนึงฮะสเนเกอร์
อาจจะโดนเช็คมาหรือเปล่าฮะ
เป็นไปได้ครับผมแล้วบูโซนติดมาแบบนี้
นูรินคาน โอด
ไม่มีระเบิดแล้วแต่ว่ามีโมโลทอฟครับมีโมโลทอฟ
นอนไหม นอนฮะ
แหม่เวโรดิก้าโดนเก็บไปฮิโรซิน
นอนกับกล่องโอ้แบบนี้ลุ้นนะผู้ชมครับขออนุญาตและการพากเข้าข้างหน่อยตรงนี้ ออกขวาวีเอเอยังน็อกอยู่ปล่อยนะแบบนี้เอปล่อยครับเอเอปล่อย
นูรินแม่งแบบน่าจะตายแต่ตอนระเบิดเลือดเหลือหนึ่งอะ
อุ้ยแล้วมุมนี้กล่องมันจะบังทางด้านของสเนเกอร์หรือเปล่า
กล่องบังไหม
ไม่มีหมวกด้วยเฮีย
กล่องเหมือนจะบังฮะ
อ๋อเจมยิงเข้าหัวแน่เลยว่ะผมว่า
นูรินยังนอนอยู่แล้วตรงนี้ยิงฟรียิงโอ้โหสวยครับ
เรียบร้อยครับผมสเนเกอร์ได้ไปหนึ่ง
สวยท่านผู้ชม
แล้วได้แม่กระสุนหมดพอดีครับผมและเจเยอร์ไปได้ฮิโรซินครับผมแบบนี้หัวรัตโประวังทางด้านหนึ่งนูรินไปได้เจเยอร์เหมือนกันอ้าวกลายเป็นโดนสองทางเหมือนกันนะตรงนี้
โอ้กระสุนหมด เอา เฮ้ยเหลือเชื่อ
โอ้แล้วปั๊มยาขึ้นมาก่อนครับสโมกมันยังบังอยู่แล้วสเนเกอร์ค่อยๆขยับเข้ามา
เอาเลย นูริน อย่าบอกนะนูรินได้
นูริน
กลายเป็นว่า VP หวานเจี๊ยบ
เอาโดนไฟโดนไฟ ขึ้นตะกบไม่ได้สเนเกอร์โผล่ขึ้นมายิงฟรียิงฟรีได้ไหมนูรินไปได้จากกุลอไปก่อนแล้วนูรินได้สวิตมาสเนเกอร์ได้ลูแล้วเก็บได้ไม่ได้ครับผมแบลโอจบฟรีไปแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยเดเทด นูริน
เจม
เนี่ยมันยิงเจมเกือบตายผมจำได้
หนึ่ง เจมหนึ่ง
นูริน
นูรินหนึ่ง
อย่าบอกนูรินนูริน
ด
นูไอเจูม
เจม
อาแท็กโอลา
แอตแทกออเราจากประเทศไทยครับผมโอ้ตรงนี้
โอ้ย
ไม่เข้าข้อจริงเว้ย
ท่านผู้ชมโอ้โหดู
นูรินอะ
แดมมอนเคลียร์ครับผมตรงนี้ทางด้าน ยิงตู้หูเรียบร้อยน็อกดาวน์
ไหนขอดูช็อตสวิตหน่อยดิขอดูช็อตสวิตหน่อยดิ
นี่เจเยอร์ ว่าตัดสินใจได้ดีครับ
เชียร์ครับแบบนี้ท่านผู้ชมครับแต่ว่าเซ็ตรถรออยู่แล้วครับ
ก่อสามเหมือนกันก่อสามเหมือนกันทั้งคู่ไง
ใช่ครับ
เมื่อกี้ไอ้นูริน
แล้วก็ยิงกันแบบ
โอ้ถ้าเกิดเมื่อกี้ฝืนเล่นนะหายหนึ่ง
ก็ก่อสาม
หายแน่นอนครับผม
แน่นอนครับ timing จะกลับไปเป็นเหมือนเกมมิรามาวันนั้นหรือเปล่าเวโรนิก้าแบบนี้เลยนะฮะ
ได้2ก็ไม่คุ้มนะถ้ายังฝืนอยู่ฮะ
ใช่ครับ
เจมแม่งสนชุดเดียวเลย
ถือว่าเป็นทางเลือกที่ถูกต้องนะกับการ
บวกกับเมื่อกี้ถ้าเกิดว่ามีการปะทะเกิดขึ้นเนี่ยเฟสแคนมีโอกาสที่จะเข้ามาเคลมได้นะถ้าเกิดว่า
คนมันอยากจะเข้าอ่ะเนอะ
วงล่างไปพี่บอม
ล่างมันก็อร่อยหอ
วงล่างผมพูดไม่เคยเป็นไงวงเดเทด
กลาง อุ้ยเดเทแต่ตรงนี้เกตเว่นรับก่อนแล้วยังไง
โอ้สวยๆเลยฮะแล้วมีแดม
นี่ยืนอยู่บนพื้นเฉยๆเลยฮะแล้วเคลไปได้วอร์ดจนได้ครับผมนี่ไงเปิดมุมยิงฟรีแล้วสเปรย์ไปต่อตรงนี้สวิตได้เคตี้112ครับผมตรงนี้
จริง
เนี่ยช็อตเนี้ย
ยังน็อกดาวน์อยู่ว่าสวิตยังไงจะเห็นให้เพื่อนได้หรือ
ทำให้ AA ไปถึงวงไฮได้ไหมผม
เผา
เปล่าแล้วโฟร์เวอร์โดนน็อกดาวน์ลงไปจากโมโลทอฟครับผมโดนยิงจอแจ๊อยู่จากอิน
จะบอกให้
สวิตเก็บ 3
ดิโก้แล้วบังคับตู้บังคับตู้หูเรียบร้อยน็อกดาวน์เลย
ทริปเปิลน็อก
โอ้สวิต
โอ้สวยๆเลยฮะแล้วมีแดมบอลมาแจมด้วยข้างหลังฮะไลโลโดนเปิดหัวในทางด้านหนึ่งท่านผู้ชมครับ
แต่คือวงนี้คือแบบก็ move ยากอยู่นะแต่มันก็ move เข้าไปได้อยู่นะ
เคล
ตัดเท้า จอดปิดท้ายหลังนึกว่าขบวนฮาเล่ฮะ
อยากดูช่อง map เลยวะไอ้เหี้ย
พร้อมขับนะแบบนี้ ต้องรอดูว่าผม
ใครเขาทักเหี้ยอะไรวะเนี่ย
น่าจะฟังเสียงว่าอย่างนี้คือแบบผมเห็นตามแบบพวก
เฮ้ย VP ผมนะอันเนี้ย
ทางด่วน รุ่นไทยเดทหรือเปล่าอ๋อ
VP ครับ
เกมนี้ใช่ไหม
ครับ
ผมไปโซนิกไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้วดิ SQ ยังอยู่ฮะโซนิก
ค่อยๆไล่มา
ผมบอกแล้ว
เฮ้ย
ตอนที่มีผมไปออกรายการเกมเขาถามว่าใครคมสุดในทีมผมก็บอกว่าเจมนะ สุดยอดจริง MVP 2 แมตช์ ขอดูช่อง map อยากเห็นช่อง map ว่ะ ช่อง map มันช่องไหนวะคนดู เอานี่ไง ขอบคุณปรเมศครับผม50 ดวงพรุ่งนี้ต้องให้บุรีรัมย์เข้าเว้ย แต่คือตั้งแต่เราเล่นมาเรามูเข้าได้ทุกวงเลยฮะ ถือว่าโค้ชลำโนหนึ่งของจริงครับ อันนี้คือตอนนี้เราอยู่บนมอนเตใช่ปะ อยู่บนมอนเต สวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับ แต่คือวงหนียังไงก็ยังหนีอย่างนั้นเหมือนเดิม โอ้ยวงพีขวาบนพอดี SQ เหรอพรุ่งนี้ก็ไม่เข้า SQ อ่ะ